ว้าวดูฮะ มันเบอรี่ของเรานะโอ้โห ก็ดกเหมือนกันอยู่นะแต่ว่า ยังไม่สุกเท่าไหร่โน่นสุกอยู่ไกลๆนะฮะนะ พอได้เดี๋ยว เพิ่มวิตามินซีให้ร่างกายสักหน่อย นี่ นู่นนะ นี่ดำๆนะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆเนี่ยบรรยากาศริมคลองของน้าเล็กเนี่ย เดี๋ยวพามาเก็บ มันเบอรี่กินหน่อย นะ เพิ่มวิตามินซีให้ร่างกายนะฮะช่วงนี้เราต้องดูแลสุขภาพ กินอาหารที่ปลอดสารนะ ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง จะได้ช่วยกันต้านไวรัสนะ โอ้ นี่ฮะ เดี๋ยวเก็บเพิ่ม ก็เก็บมาก็ได้เยอะพอสมควรนะเนี่ยนะลูกกำลังแบบ กำลังพอกินฮะนะ
อะไร
นี่ มี
ฮะ
นี่
เฮ้ยเอามานี่ดิ
นะ
โอ้ไปถ่ายต้องแงะต้องแงะ
เนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไปฝาก
เอา
โอ้ลวกนี่ฮะเฮียป๋องนู่นเฮียป๋องมาพอดี อ่ะมาล
มา
องชิมดูกินเป็นป่ะ
โอ้ยกินอย่าไปยากอะไรใส่ปากเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวอาจารย์
จริงหรือเปล่านะหวานหวานหวานเลยนะเนี่ยเนี่ย
นี่ต้องเลือกลูกแดงๆครับอยากกินหวาน
ยังไม่เข้าปากคุณอย่ามั่ว <laughs> แหม
นิดหนึ่ง
ผม สายตาผมไม่ได้
ท่านผู้ชมเกือบเชื่อแล้วเนี่ย
<laughs> ดูดิ
ไอ้อันหล่นหรือเปล่าเนี่ยทรายเกลื่อนเลย
อ้าวก็วางกับบนทรายอ่ะ <laughs> แล้วเป็นไง
สายดิ
อ้าวแล้ว
กรอบแกบกรอบแกบนึกว่ากรอบ ไหนใหม่ดิ
เอาไหมแหม เนี่ยดู แหมของปลอดสารอย่างดีเลยเนี่ย เป็นไง
ให้เลือกถ้าเกิดมันมีแดงเนี่ย คือมันเพิ่งวันอังคาร
โอเค
ถ้าเกิดดำเนี่ยมันจะวันศุกร์
โหมัน
ไอ้นั่นจะอร่อย
อ๋อแต่ถ้าวันเสาร์อ่ะ
เราก็แดกไม่ได้เลยง่วง
<laughs> วันเสาร์นอน
นอน
เนี่ย
เมา พวก บุคลากรเนี่ยถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ย เปรี้ยวชิบหายเลย ลองดูไหม
เอาอย่างเดี๋ยวกินก่อนกินให้ดูก่อน
อยู่นี่
อยู่ในมือ อ่า
ก็อร่อยมีวิตามินซี
อ่านี่แหละ
ป้องกัน พวกเชื้อไวรัสได้ดีเพราะยังไม่ค่อยเป็นหวัดเป็นอะไร
เนี่ยสร้าง
พวกนี้วิตามินซีเยอะ
ภูมิคุ้มกันนะอืม
สองหากินได้ง่ายไทยปลูกได้
อืม
บ้านใครก็ปลูกได้ปลูกก็ง่าย
อืม
แต่เป็นบางพันธุ์นะเสียบก็ขึ้น เสียบแตกยอดอะไรแต่ไม่โต
อืม
บางพันธุ์ก็เสียบง่ายโต ไงก็ ไปทานกันเยอะๆพวกนี้ของบ้านๆ
อืม
ของอินทรีย์มีประโยชน์
ปลอดสารด้วย
ไม่รู้
อ่า
ไม่เราไม่ได้อยู่นี่เราเก็บรากของเขากิน
โอ้โหไม่ไอของผมเอง
<laughs> ไม่รู้ก็ฉีดว่าเราไม่รู้ไม่ยืนยันไง
<laughs> อ่า
ผมก็สร้างภาพไปงั้นแหละ
อ่า
แต่โอเคของพวกนี้มีประโยชน์แน่นอน
อืม
ครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเฮียป๋องด้วยนะครับ
ครับ <laughs> สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
บรรยากาศเราก็เนี่ยเดิน กินผลไม้กันแน่
โอ้ยนี่ผลไม้เลย
เอ้าผลไม้สิเนี่ย
มือแดงหมดแล้วเนี่ย
เนี่ย
เมียกลับบ้านนี่หาว่าไปอะไรเด็กมาแล้วเนี่ย
เออไป เอามือลูบปากเด็ก
ตูด
เอาแล้ว
เด็กเล็กเด็กเล็ก
อืม
วิตามินซีล้วนๆเลย
รสชาติ นั่นแหละ
ขนาดบางแว่นนะตาผมยังหยีอ่ะ
อืม เฮ้ยอย่าไปหลอกผู้ชมสิ อืม
ไม่ล็อกไม่จำเป็นนะ
<laughs> รสชาติดีๆอืม
ผมนี่ขนาดยังไม่ตายนะ
อืม
เลือดผมตายนี่
หลอกหนักกว่านี้อีก
ไปหาเจ๊เคลียร์หาอาจารย์หา
<laughs> อืม
พี่หน่อย
อืมอืมไป
แล้วใครหลายๆคนเนี่ย FC นะเล็กจะไปหาทุกคนแหละ
อืมแล้วจะไปเจอป่ะนะ ไปหาเจอป่ะ
หาตัวได้
<laughs>
ไม่ต้องมา ผมพูดไว้ประจำนะผมอัดเทปไว้
อืม
ถ้าผมตายเนี่ย
อืม
ผมจะบอกให้ทุกคนว่าไม่ต้องมางานผมผมตายแล้วผมหายตัวได้
อืมโอเค
แล้วให้เผาไปเร็วเลยเผาช้าเดี๋ยวพระมาสวดพระได้เยอะอีก
อืม
พระได้เยอะพอพระมีเงินเยอะมีอะไรเกิดกิเลสอีก
อ่า
อย่างบางองค์ก็ตัดไม่ขาดตัดได้แต่พอดี
คุณก็พูดไปเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นนะ
เดี๋ยวที่คาดผมอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> เออไหนเอาเออที่คาดผมไม่ได้เอามาเหรอ
แก้ปวดหัว
โอเค <laughs> เออ
ไม่เอาล้อเล่นครับโทษครับโทษครับ ผมคนพุทธครับแต่ไม่แขวนพระ
อ่าเหรอ
แขวนจีเมื่อวานนั่นเหล็กก็พูดไปแล้ว
อืม อืมอ่า
แขวนจี
อืม อืม
หมดยังไง
ฮะ
บลูเบอร์รี่เนี่ยข้อเสียมันคือกินแล้วมือแดง
อ้าวมือแดงของแท้ของแท้นะมือโอ้โห ไม่ <laughs> เป็นไร มันก็ล้างออกมันไม่ใช่ว่าติดแบบล้างไม่ออกใช่ไหม
ประชุมอยู่นะเนี่ยผมมาเดินเนี่ย
อืม
ผอ.กลับบ้านแล้วแสดงว่าเลิกประชุมแล้ว โอ้ย
อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็เนี่ยมาเดินออกกำลังกายกัน แล้วก็กินผลไม้มือ
เออหาอะไรเก็บกิน
<laughs> แดงหมดเลย
ผลไม้มือแดง
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย